โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่ในรายการ Joy Gamer ที วี กับผมโฟอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้จะมาทำอะไรกัน แน่นอนครับว่าช่วงนี้นะครับต้องขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างมาอัดในมือถือเลยนะ แถมยังไม่ได้อัปเดตตัวใหม่ๆอะไรเลยนะครับ ว่าจะอัปเดตไปยัน อืม เดี๋ยวจะลงคลิปใหม่อีกทีน่าจะเดี๋ยวขออนุญาตรอทำฟาร์มก่อนนะ ฟาร์มกุญแจนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมจะหาวิธีที่มันฟาร์มง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อคนดู ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรกันแน่นอนครับว่าเราจะมารีวิวนะครับ อาวุธและชุดเกราะที่คิดว่าโหดที่สุดเลยณตอนนี้นะครับ เวอร์ชั่นยังไม่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ใน mobile นะครับ หรือในมือถือนั่นเองนะครับ ขออนุญาตเลย อันดับแรกเลยแน่นอนครับว่าของ magic ที่ผม magic นะครับ ของ magic ที่ผมแนะนำเลยสองอย่างนี้ก็คือปืนฟองสบู่กับ อืม เขาเรียกว่าสมุดนะครับ สองอันนี้นะครับ สามารถ combo ได้กับนี่เลยครับ เอ่อ ชุด Spectral นะครับ Spectral Armor นะครับ หรือสูทนั่นเอง ขออนุญาตอ่านความสามารถพิเศษเลยแล้วกัน เดี๋ยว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 อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ เป็นครั้งคราวหรือเยอะ หรือว่าเยอะก็ตามนะครับ ก็สำหรับอันนี้นะครับ ก็จะเพิ่ม max mana นะครับ สำหรับหัวส่วนหัวนะครับ ส่วนสำหรับส่วนชุดเกราะนะครับ จะเพิ่มเป็น damage นะครับ แล้วก็ reduce mana ครับ คือทำให้ลด mana นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลย แล้วก็เพิ่ม critical ของ magic ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่ม move speed นะครับ แล้วก็เพิ่ม magic damage นะครับ แล้วก็เพิ่ม max mana ด้วย สามสิบ นะครับ ก็ถ้าใส่ครบสูตรนะครับ จะเพิ่มพลังของ damage เวทเราเนี่ย แล้วก็ critical เวทเราเนี่ยครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ ผมขอรีวิวก็คือเซต Dragon Suit นะครับ ซึ่งเคยอาจจะเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็อันนี้มาพูดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเซตนี้นะครับ เป็นเซตสำหรับสายตีเร็วเลยนะครับ สำหรับสายตีใกล้นะ จะตีเร็วตีแรงวิ่งเร็ววิ่งแรง วิ่งเร็วก็วิ่งวิ่งแรงกับวิ่งเร็วมันก็ถูกแล้วนี่หว่า เออ ก็จะเมื่อใส่ครบเซตนะครับ ก็จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ melee แล้วก็ move speed นะครับ คือตีเร็วแล้วก็วิ่งเร็วนั่นเองเนาะ ก็สำหรับ accessory ผมมีประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากนะครับ ก็ขออนุญาตขอเวลาไปหาของก่อนเนาะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปของในมือถือเลยเนาะ ก็สำหรับตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าผมได้ เอ่อ Horseman Break หรือว่าดาบ Pumpkin แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดอีกดาบหนึ่งนะครับที่ทุกคนต้องมีนะครับ ก็สำหรับ damage เนี่ย ผมไม่อยากจะบอกว่า อ้าว ขอโทษนะครับ <laughs> โอเค ว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับสำหรับ Pumpkin เนี่ยจะดีตรงที่หัว Pumpkin นะครับ จะแสดง damage critical ได้ถึงสามเลยนะครับ แล้วก็แต่มันข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือต้องนะข้อเสียอย่างหนึ่ง แต่มันมีวิธีครับ เวลาเราตีบอสเนี่ยเราสามารถเข้าไปอยู่ตรงปั๊ม slime นะครับ และสามารถตี slime เอาแทนได้นะครับ แล้วก็จะไม่รับ damage ของตัวอื่นด้วยนะครับ นอกจาก slime นะครับ นี่เป็นกฎของของมันนะครับ ซึ่งก็ได้เผยแพร่ไปในคลิปของการตีบอสฉลามไปแล้วเนาะ ก็อย่างที่บอกครับตอนใช้เคียวนะครับสำหรับไอเทมของเทอราเบกนะครับ หรือดาบเขียวในตำนานของเรานะครับ แน่นอนครับว่าไอเทมนี้นะครับ เป็นไอเทมที่ทุกคนต้อง craft ให้ได้นะ เพราะว่าเป็นไอเทมที่สุดยอดมากที่สุดเลยนะครับ ว่าก็ว่าได้สำหรับไอเทมนี้นะครับ craft โดยใช้เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งน้องๆจะ craft ได้ต่อเมื่อมีอันนี้ครับ Broken Hero Sword นะครับ Broken Hero Sword นั้นจะหาจากไหนครับ หาได้จาก Event Solar Eclipse นั่นเอง ซึ่งน้องๆต้องฆ่าบอสเหล็กไปแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ตัวหรือ สาม ตัวเนี่ย อันนี้พี่ไม่แน่ใจครับ เพราะว่าหลังจากฆ่าบอสเหล็กแล้วจะเกิดเอ่อตัว spawn ของบอสแพนเทล่านะ แล้วก็จะสุ่มเกิด Solar Eclipse นะครับหนึ่งส่วนยี่สิบ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ในการเกิดจะเกิดเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัว summon ที่โหดที่สุดต้องนี่เลยครับ ณ ตอนนี้นะ จะเป็นตัว summon ของฉลามครับ ก็แน่นอนครับ แล้วก็นี่ครับที่ขุดครับแน่นอนว่าต้องเป็นที่ขุด golem นั่นเองนะครับ ที่โหดที่สุดนะตอนนี้นะ แล้วก็ชุดเกราะที่คิดว่าถึกนะครับ ถึกที่สุดแล้วก็คือชุดนี้เลยครับ เกราะด้วงครับ เป็นเป็นใครเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเกราะด้วงอันนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวให้ดูเลยนะครับ เป็นอาจจะ damage ไม่ค่อยจับจวงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันเด็ดตรงนี้ครับ ตรง likely to target you นะครับ ก็คือเลือดนะครับจะ regen ไวนะครับ แล้วก็กันเลือดได้ไวนะครับ โดยมันจะสร้างตัวตัวด้วงขึ้นมานะครับในชุดเกราะนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตด้วย ถ้ามันติดติดขัดนะครับ ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ต้องขอรีวิวเลยก็คือ อันนี้ครับ ธนูนี้นะครับ ธนูนี้คาดว่าน่าจะแรงที่สุดนะครับในนี้เลย ถ้าไม่นับหน้าไม้นะ ตอนที่ผมมีนะตอนนี้ก็คืออันนี้ครับ เป็นธนูของบอสฉลามนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูความโกงกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะตีบอสให้ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ต้องอัดยาแล้วแหละ จังหวะเนี้ย ต้องอัดยาแล้วจริงปะ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขอเก็บของที่ไม่จำเป็นนะครับ เก็บลงไปก่อน เนาะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตีบอสกันแล้วเนาะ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  โอเค ขออนุญาตเป็นบอสนี่แล้วกัน Pumpkin Moon เลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกดยาก่อน ค่ะ กดยาเนี่ยไม่กดไม่ได้นะครับ พูดจริงๆ เอาเป็นว่าเราจะเล่นเป็นสาย สายนี้แล้วกัน ขออนุญาตเก็บชุด dragon ทิ้งลงไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่เป็นชุดจอมเวทนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งป้องกันก็จะต่างกันนะครับ แน่นอน แต่ว่าพลังเวทนี่เหลือล้นนะครับ บอกเลยว่าเหลือล้น เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกดยาแม่งก่อน อ้าว อย่าบอกนะแม่งตอนเช้ากำ ไม่กดแล้ว เสียดายว่ะ เดี๋ยวรออีกสักพักนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ โอเค ขออนุญาตนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกด ใช้ให้ดูนะครับ ว่ามันโหดขนาดไหน ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ damage ถูกลดลงนะครับ เพราะว่ามัน พี่ไม่ได้เล่นเป็นสาย rank นะครับ ก็จะ damage จะประมาณนั้นเลยเนาะ สำหรับอันนี้ hammer เอ้ย ไม่ใช่พี่เรียกว่าลูกตุ้มนะครับ มันโหดตรงไหนครับ โหดตรงนี้ครับ ตรงฟองสบู่นี่แหละ สำหรับสาย melee damage นะครับ ถ้าใช้ item นี้แน่นอนครับว่าโกงมาก สำหรับฟองสบู่นี้โกงตรงไหนนะครับ เมื่อมันเจอ monster เท่านั้นแหละ ฟองสบู่เนี่ยมันจะ ไปหา monster ทันที เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู อ้าว monster แม่งติด bug นี่ เดี๋ยวไปหา monster ก่อน เดี๋ยวโชว์ เดี๋ยวโชว์ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค อยู่ไหนนะ monster ออกมาหน่อย อาจจะกระตุกบ้างนะครับ ก็ตามสภาพของมือถือนะครับ และอายุการใช้งานนะ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษขอโพยกันเลยทีเดียว นี่ปึ๊บ นี่เรา นี่เห็นไหมฟองสบู่มันก็จะไปตามครับ นี่ พอ monster มาฟองสบู่มันก็จะไปตามครับ ซึ่ง ไอ้ฟองสบู่อันนี้เนี่ย damage เนี่ย เจ็บจวงมากนะ พูดเลยว่าแบบจุ้งอ่ะ โดนไปทีแบบ ไม่ใช่เม็ดแค่เม็ดละสิบยี่สิบ damage นะ เม็ดละเป็นร้อย damage นะครับ อันนี้ต้องพูดก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าคีถ้าคีได้นี่คือสุดยอดมาก ซึ่ง มัน combo กับอันนี้ได้ครับ ไอชุด dragon ของผมนะ ก็ พูดก่อน แล้วก็นี่ครับ ค้อนพาราดินครับ เป็นมูแมลงที่แรงที่สุดใน mobile แล้วนะ หรือว่า ในมือถือแล้วนะครับ ดู ดูการโจมตีของมันครับ ถึงมันจะสั้นนะครับ แต่ว่ามันเร็วมากนะครับ เล็กสั้นนะครับ แต่ขยันซอย อันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่เกี่ยวกัน <laughs> โอเค อันนี้มีน้องบอกมานะครับว่า เออ ไอหอกอันนี้มันดี อ้าว อย่าบอกนะตังค์ไม่พอ เจ็ดสิบโกเลยเหรอ ป๊าด เยอะแท้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามีกระปุกหมูอยู่ โอ้ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยกระปุกหมู โหดร้ายที่สุด เอ้ย เรามีแร่อยู่นะ เรามีแร่อยู่ เดี๋ยวเราขายแร่ทิ้ง นะครับ บ้านรวยครับ เอ้ย เอ็น พี ซี Head เอานี้ไป เอานี้ไป พอหรือยัง ยังไม่ ยังไม่พออีกเหรอ เจ็ดสิบเลยนะ อันนี้น่าจะเป็น spear ที่โหดมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มีพวกของใน chest เอ่อ chest นี่คือกล่องนะ พวกหีบสมบัติใน dungeon Guardian นะครับ ก็ยังไม่มีของ ของอะไรนะ เดี๋ยวขอนึกก่อนนะครับ ของ Ice Chest นะครับ แล้วก็ อืม ของ Crimson Chest เหมือนกัน ยังไม่ได้เลยนะครับ จะพยายามปั๊มของให้ไวที่สุดเลยเนาะ ก็ต้องขอขอโทษขอโพยกันด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นของคอรัปนะครับ ใช่ไหม ผมได้ของคอของฮาโลเวตมานะครับ แต่ขอ อันนี้นะมันจะไปไล่กัดนะครับ นี่ ถ้ามันเจอ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ พูดไม่ถูกว่ะ ถ้ามันเจอ monster ใช่แล้ว ถ้ามันเจอ monster นะครับ มันจะไปกัดจนกว่าเจ้าตัวนั้นจะตายนะครับ หรือไม่ละ ถ้าเราปล่อยมือมันก็จะกลับมาเห็นไหม ฟิว ไปไหนก็ไป ฟิว เป็นปิรันย่ากันนะครับ ก็สำหรับอันนี้ก็ว่าโหดนะ แต่ยังสุดไม่สุดอะ แต่มันยังไม่สุดนะครับ สำหรับเคียวนี้ก็แน่นอนครับ drop ใน Ripper นะครับ ของ Solar Eclipse เนาะ ก็ถ้าใครอยากดูหรือว่าอยากศึกษาเกี่ยวกับ Solar Eclipse นะครับ หรือการตีบอสแบบง่ายนะครับ ซึ่งก็สามารถดูได้ เดี๋ยวพี่จะทิ้งการ์ดไว้ให้นะครับ หรือรูปตัว ไอ นะครับ บนขวาสุดของคลิปนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะรอต่อถึงตอนกลางคืน โอเคไหม จะได้ลองตีบอสกันนะครับ ดูว่ามันจะไหวไหม ตอนนี้เป็น โอ้โห สิบ เอ เอ็ม แล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไร นี่นี่ดู ยิงเป็นสามนัดนะ หน้าไม้ก็สามนัดถูกป่ะ แต่นี้สามนัด นัดละเจ็ดสิบ เอาแปดสิบแล้วเหรอ แปดสิบสองดาแรงเกต damage เลยนะครับ หรือจากการโจมตีระยะไกลนะครับ นี่คีสองร้อยเป็นไง นี่ขนาดใส่ชุดจอมเวทนะ คิดดูดิ คิดดูเอา ขออนุญาตเก็บของอันนี้ดีกว่า เก็บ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  เปลี่ยนเป็นชุดตีใกล้แล้วกัน เอากำ ไม่เอาดีกว่า ชุดจอมเวท เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ คนเขาจะเล่นสายจอมเวท เดี๋ยวเราจะมาลองสองรอบแล้วกัน ถ้าทันนะ ถ้าไม่โดนตีตายก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเตรียมชุด ชุดไปเลยครับ จัดเต็ม จัดเต็ม เอาเหลือไว้สักสองช่องนะ เอานี้ออกไป เป็นปืนกับ เป็นปืนกับสมุดเวทนะครับ ซึ่งปืนนี่ ใช้งานไม่คายนะ คือปล่อยไปอย่างนี้เลย คือมันจะไม่ลอยเหมือน เอ่อ ลูกตุ้มเรานะครับ มันจะ แต่ damage มันจะแรงมาก ดูดู และ mana ไม่ลดเลยนะครับ ดูดูดูข้างๆ mana ยังไม่ลดนะจ๊ะ บอกเลย กว่าจะลดได้นี่น้ำตาไหล และนี้ครับ มันจะไหลไปตาม monster อยู่ หรือว่าไหลไปตาม object นะครับ ซึ่งสมุดเวทนี้ก็เป็นวงแหวนที่เกรียนมากบอกเลยนะครับ โกงไหมโกงไหม เราสามารถเก็บ mana ได้เรื่อยๆนะ คิดดูแล้วกันนะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่ง รอสักครู่หนึ่งเนาะ อันนี้พี่ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ตัดคลิปหรือยังไงครับ ซึ่งช่วงนี้งานเยอะมากนะครับ ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะครับ ที่ดูคลิปนี้แล้วอาจจะไม่ อ้าว จิ้งจกทักอีกกรรม <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้นะครับ พี่ก็ทำไลฟ์สดอยู่นะ แล้วก็มีโดเนทด้วยนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะ ซึ่งช่วงนี้ก็เริ่มท้อแท้เหมือนกันนะครับ ซึ่งหายไปเดือนหนึ่งกลับมาอีกทีก็ โอ้ คนหายไปเยอะเลยนะครับ น่าเสียใจจังเลย ไม่เป็นไรนะครับ แต่ไม่เป็นไรพี่เข้าใจนะครับ พูดเหมือนน้อยใจเลย <laughs> ช่างมันไม่เป็นไร โอเค สำหรับอันนี้นะครับ ไม่ค่อย เออ อ่านว่าอะไรนะ อ๋อ เรียกว่าไฟกันเล็ตแล้วกัน หรือว่าถุงมือไฟนะครับ ซึ่งมีคราฟยากมากกว่าพี่จะคราฟได้เนี่ย ของไม่ได้หาง่ายๆนะ ส่วน พาราดินชิลเนี่ย ก็ drop ยากเหมือนกันนะ พอควรนะครับ ลัคกี้ ลัคกี้ไอเนี่ย drop ง่ายนะ ส่วนรองเท้าก็ยังไม่สุดเลย และตอนนี้ครับ ที่สุดของที่สุดของปีกก็แน่นอนครับ ต้องเป็นปีกของดุกฟูเช่นหรือเปล่า อ่าน อ่านผิดช่างมันเถอะ <laughs> เป็นของปีกปลาฉลามนั่นเองครับ หรือว่าปีกปลาน้อยนะครับ ซึ่งบินได้สูงมาก อันนี้เป็น map น่าจะ map เล็กนะ บินได้สูงมาก เกือบสุดเลยมั้ย เกือบสุดเลยนะ ปกติมันไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับ อุ้ย ตัวอะไรวะ นี่แน่ ชนแม่ง ชนแม่ง จัดการมัน เมื่อไรจะถึงเวลานั้นล่ะ สิบสอง เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว เรียกบอลอะไรได้บ้างวะ จะมาลองให้ดู ตอนนี้คงยัง เอาเป็นว่าเรานี่ summon ตัวนี้ดีกว่า นี่ครับ อีเวนต์นี้เลย Pirate Match นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปั๊มยานี้แล้วกัน เลือดเหรอ อันนี้ด้วย อ่ะ สามชิ้นนี้ครับ น่าจะ The God แล้ว เอาแค่มานาพอ เราไม่ต้องไปโชว์เทพระดับพระการอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนค่าเวลานะครับ ไป Pirate มา จัดมานะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ใกล้ละใกล้ละใกล้จะมืดละ อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้ใกล้แล้วนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะได้กี่เวฟกันแน่นะครับ ก็อาวุธประมาณนี้ กับคนกองแก๊งอย่างพี่ ขอกดนี้ไปเลยแล้วกัน ง่ายดี ใช้ได้ห้านาที ใช้นี้ได้แปดนาที ได้สองนาทีเอง นี่ได้สี่นาที โอเค คำนวณเวลาครับ ใกล้แล้วอีกสองชั่วโมงครับ เตรียมพัมกินมาเลยดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวเราเตรียมยาก่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ รอก่อนนะครับ รอบชุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะ ฟุ้งฟิง เรียบร้อยตายไป จิ้ว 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 เป็นบ้าอะไร เอือตายไปซะ เอืออ๋อ มันไม่ได้ มันไม่ได้ตีทะลุออบเจกต์นะ แต่ว่ามันเป็นผลของสัตว์เลี้ยงครับ ลอยไปเลย ลอยไปยิงมัน ลอยไป เริ่มง่วงแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสี่ทุ่มครับ บอกเลยว่า ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับว่า จะชนะไหมกับบอสหัวหัวกะทิตัวนี้นะครับ โอเค เรารีบปั๊มของก่อนละกัน ก่อนที่เราจะไม่พร้อมก้าวเดินต่อไป คิติคอลเริ่มหมดแล้วนะ ต้องไปหาเติมละ เรียบร้อย โอเค เตรียม Pumpkin Moon Summon ยังไม่ได้เหรอ เจ็ดแล้ว เจ็ดแล้ว เฮ้ย ได้แล้วเว้ย ได้แล้ว มา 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 เอาครับ จังหวะนี้เอาแล้วครับ มา wave แรก wave แรกผ่านไหม wave แรกผ่านไป โอ้ สองร้อย damage ต่อตัวเลยเหรอ ชิวๆครับ ชิวๆไป wave สองมาครับ wave สองมา สปิน ตัวต้นไม้เริ่มมาแล้วครับ มา ไป ไป คลิปอาจจะกระตุกมากนะครับ ต้องขออภัยด้วย ต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับ โอ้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 เริ่มไม่ใช่แล้ว ขอดูดเลือดก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเวฟสี่ตัวต้นไม้จะมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ใช่ไหมตัวต้นไม้ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอเบรกดู damage ก่อน damage ฟองสบู่จะเยอะกว่านะ ถ้าโดนเต็มๆอ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวเป็นฟองสบู่แทนแล้วกัน ว่าแต่ตอนนี้เจ้าตัวต้นไม้ไปไหน ตีไม่โดนเลย จะบ้าตาย หึ บอสต้นไม้ไปไหนอะ เออ นั่นดิ งง เวฟห้าเอง สงสัยมันยังไม่มาครับ เวฟห้า งง คือโดนกูฆ่าตายไปแล้วหรือไง ความโหดมันระดับนั้นเลยเหรอ อย่างตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ของอะไรมากมายเลยนะ เอาจริงๆ มาแล้วมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเบรกก่อน กดยาสักนิดนึง อืมเทอร์เบเก็บไป เอานี้เก็บไป อ้าว บอสเบิร์ดไปไหนหมดวะ เดี๋ยวขอดูก่อน เออ บั๊กอีกวะเนี่ย โอ้โห ยังไม่เจอบอสเลยนะ อุตส่าห์เปิด ความคิดมูลแล้ว หรือบอสไม่ทำงานวันนี้ครับ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มา มา โอ้ สองตัวเลย เรียบร้อยครับ อย่างง่ายดายนะครับ แค่สองไอเทมนะ คิดดู คิดดูดิ อย่างง่ายดายนะ คือแบบแป๊บเดียวอ่ะ เป่าแป๊บเดียวเป่าปิวเลยนะครับ นี่มาแล้ว ตัวเด็ดเรานะครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนเลย โอ้โห กระตุกกระตุกขอไปด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าง่ายๆนะครับ นี่ easy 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 แน่นอนครับตัวนี้ เป็นไง easy แน่นอนครับ แค่ปืนฟองสบู่อันเดียวนะครับ กับยานิดๆหน่อยๆ easy แน่นอน ไม่เชื่อลองไปทำดู easy แน่นอน เนี่ย เนี่ย จ่อมาเลย ยิงจ่อมาเลยครับ จะได้โดนทุกเม็ด เนี่ย ตายครับ เรียบร้อย เหมือนปั๊มตังถูกไหม กี่เวฟก็ กี่ กี่ กี่เวฟแล้ววะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เราต้องถอยมั่ง เราต้องถอยมั่ง โอเค กดยามั่งก็ได้ เออ ชิวๆ บอกเลย เรียบร้อยนะครับ เวฟที่เก้านะครับ ยังเวฟที่เก้าอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสิบสองเวฟด้วยกันนะครับ อืม โอเค ชิวๆนะครับ สำหรับเวฟพวกนี้ ชิวๆไปเลย กลายเป็นเรื่องแบบง่ายๆไปเลยนะครับ แค่มีของพวกนี้ อืม มาแล้ว คราวนี้มาคู่เลย เนี่ยเราเราลองใช้นี้มั่งไหมอ่ะ ลองใช้นี้มั่ง แล้วก็ปนฟองสบู่ไปด้วยนะครับ โอ้โอ อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย ยิงแบบชิวๆเลยไหม ไปยันอวกาศยังได้ บอกเลย ขอกดก่อน ลืม ลืมดูเลือดเลยนะครับ โอ้ ไวเวิร์นแลเข้ามาครับ ไวเวิร์นสีทองนะครับ <laughs> คืออะไรได้โซด้วย ตัวแถมเหรอ ไม่ควรจะไปอวกาศเยอะนะครับ เดี๋ยวไวเวิร์นมาจะทำให้ป่วนได้ เนี่ยครับ ยกหลบไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องซีเรียส ตายครับ ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว รู้สึกตอนนี้จะไม่ได้พึ่งยาเลยนะ เอาจริงๆ ดูจากสภาพแล้วนะครับ มีแค่ยาเอาอะไรลอยมาแค่นั้นก็พอ เริ่มไม่พอแล้ว <laughs> เริ่มไม่พอแล้วล่ะ นี่ไง กูตายแน่เลย อ้าว ไม่ตาย ซะงั้น เดี๋ยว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 ค่อยๆคุยกันได้ไหม มากันเยอะเหลือเกิน กี่เวฟแล้วเนี่ย แต่ที่รู้มันนิ่มอ่ะ มันนิ่มเกินอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลงไปข้างล่างก่อน ไปเก็บไอ้นู่นนี่ก่อน อืม มานาไม่พอ มานาไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จริงจังนะ จริงจังเกมมิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง จริงจังนะครับ จริงจังเกมมิ่ง จริงจังเกมมิ่งครับ มา ชิวๆครับ เว็บเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ ตายเยอะมาก มันนะนะตาย อะไรอะ คือแบบ ทำอะไรกันนะ สบายอะ ชิวๆ บอกเลยครับ อือหือ เวฟสิบสองแล้วนะ จังหวะเนี้ย เวฟสิบสองแล้วนะครับ เนี่ยเราก็ลากมันลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เดินชนฟองสบู่นี่ ได้ดาบอีกแล้วเห็นไหม โอ้โอ้โอ้ ตาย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  จะตายอีกแล้ว อืม เล่นยันเช้าเลยมั้ยเนี่ย เออ เฮ้ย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 ตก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 ลงมาแล้วตกลงมา ฟองสบู่ครับ เรียบร้อย นี่ โอเค เราตายแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวเจอกัน เร็วๆนี้ โอเค บ๊ายบาย